สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ดมีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น
นายปานเทพพัวพงษ์พันธ์โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าวันนี้ 24 พฤศจิกายน 2567 ทีมงานคุยทุกเรื่องกับสนธิได้รับการประสานจากนายสายหยุดเพ็งบุญชูหรือฉายาทนายปาเกียวทนายความคู่ใจผู้ได้รับการมอบหมายจากทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดให้เป็นผู้ทำคดีฉ้อโกงมาดามอ้อยจตุพรอุบลเลิศ71 ล้านบาทและคดีอื่นๆที่เกี่ยวข้องว่า ในวันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายนตนจะเดินทางไปที่ห้องส่งรายการโหนกระแสทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 เพื่อแถลงข่าวกับพิธีกรคือหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยให้สังคมได้รับทราบว่าตนจะขอถอนตัวออกจากการเป็นทนายความของนายสิทธา โดยนายสายหยุดให้เหตุผลว่าเนื่องจากขณะนี้รู้สึกตัวว่าตนเองถูกหลอกโดยเฉพาะจากพยานหลักฐานที่นายสิทธาตระเตรียมไว้ให้ล้วนเป็นพยานหลักฐานเท็จ เช่นสัญญาการว่าจ้างทำแอปพลิเคชันสลากออนไลน์ที่เป็นเพียงฉบับร่างตอนนี้เอกสารในมือทนายความไม่มีลายเซ็นผู้ใดเลยประกอบกับได้ทำการสืบสวนในทางลับแล้ว ว่าเฉพาะสัญญาฉบับนี้มีการดัดแปลงแต่งเติมแก้ไขจากคอมพิวเตอร์ภายในสำนักงานกฎหมายของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดมาจำนวนหลายครั้งก่อนจะส่งถึงมือตนเองซึ่งนั่นหมายความว่านายสิทธาอาจจะพยายามปิดบังข้อเท็จจริงเหล่านั้นทำให้ตนมิอาจรับหน้าที่ทนายความในคดีนี้ให้กับนายสิทธาให้ต่อไปอีก ทั้งนี้ทนายสายหยุดยังให้เหตุผลในตอนหนึ่งว่าถือเป็นเรื่องโชคดีที่อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์หนึ่งในทีมงานบ้านพระอาทิตย์ของคุณสนธิลิ้มทองกุลได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าตนมีการยื่นข้อมูลพยานและหลักฐานต่างๆในคดีให้พนักงานสอบสวนบ้างหรือยังโดยตนยืนยันว่าในขณะนี้ยังไม่ได้ยื่นพยานหลักฐานใดๆให้พนักงานสอบสวนมิเช่นนั้นเท่ากับว่าตนจะเป็นทนายความที่ไม่ได้ทำงานตามข้อเท็จจริงหรืออาจเป็นผู้ร่วมกระทำผิดกฎหมาย นอกจากนี้โดยความรู้สึกส่วนตัวของนายสายหยุดนั้นมิอาจทนทานกระแสสังคมได้ไหวเนื่องจากมีประชาชนจำนวนมากที่ตราหน้าและกล่าวหาว่าตนเองเป็นทนายความไร้จริยธรรมดังนั้นในวันพรุ่งนี้จึงได้เตรียมข้อแถลงการจำนวน 4-5 ข้อไปออกรายการโหนกระแสเพื่อขอยุติบทบาทการเป็นทนายความให้กับนายสิทธา ก่อนหน้านี้
นายปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิต โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าขอยุติการแถลงข่าวคดีทนายตั้ม เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพในช่วงเวลาที่ผ่านมาประมาณ 3 สัปดาห์ที่ผมได้มาทำหน้าที่สื่อมวลชนในการนำเสนอข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการร้องทุกข์ของพี่อ้อยในการดำเนินคดีฉ้อโกงและคดีฟอกเงินกับทนายตั้มและพวกจนกระทั่งมีกระบวนการดำเนินคดีออกหมายจับคัดค้านการประกันตัวและอายัดทรัพย์แล้ว และวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ผมได้ให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสทางช่อง 3 รวมทั้งการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมกับสื่อมวลชนอื่นๆจนผมเชื่อว่าผู้ชมส่วนใหญ่และสื่อมวลชนได้เข้าใจเรื่องราวทุกอย่างมากขึ้นแล้วในขณะนี้ ดังนั้นการทำหน้าที่ของผมในฐานะสื่อมวลชนคนหนึ่งที่รับรู้ข้อมูลการร้องทุกข์ของพี่อ้อยได้เสร็จสิ้นตามสมควรแล้วโดยหลังจากนี้จะเป็นเรื่องของทนายทั้งสองฝ่ายคือโจทก์และจำเลยที่จะต้องต่อสู้กันตามกระบวนการยุติธรรมต่อไป ผมจึงขอยุติการแถลงข่าวเกี่ยวกับคดีนี้เพราะจะไปทำหน้าที่อื่นๆในงานสำคัญในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยในด้านงานวิจัยและพัฒนาเรื่องสมุนไพรรวมทั้งการแพทย์แผนไทยการแพทย์แผนจีนการแพทย์อายุรเวทอินเดียการแพทย์ทางเลือกการแพทย์บูรณาการอันเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งของวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิต และอีกเรื่องหนึ่งคือที่มีความสำคัญต่อประเทศชาติในเรื่องทรัพยากรทางทะเลในอ่าวไทยคือผมกำลังเตรียมการนำเสนอทางออกเรื่องบันทึกความเข้าใจในพื้นที่อ้างสิทธิ์ไหล่ทวีปของไทยกัมพูชาปี 2544 หรือ MOU 2544 ที่หอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 นี้ แต่ทุกท่านยังคงติดตามผลงานของผมได้ในฐานะสื่อมวลชนทั้งบทความการจัดรายการข่าวสารทั่วไปในเว็บไซต์ผู้จัดการและสถานีโทรทัศน์ News One เป็นปกติ ขอขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและติดตามในช่วงเวลาที่ผ่านมาและมอบความสำเร็จความคืบหน้าในคดีของทนายตั้มทั้งหมดให้เป็นผลงานของพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงขอขอบพระคุณกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านอย่างล้นหลามมาณโอกาสนี้
ก่อนหน้านี้
นายปานเทพ พัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตเปิดเผยในรายการโหนกระแสช่อง 3 ดำเนินรายการโดยนายกรรชัยกำเนิดพลอยหรือหนุ่มในกรณีคดีนางสาวจตุพรอุบลเลิศหรือเจ๊อ้อยแจ้งความดำเนินคดีนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มฉ้อโกงเงิน71ล้านรวมถึงคดีอื่นๆ4คดี ในคดี71ล้านบาททางฝ่ายทนายตั้มอ้างว่าเป็นเงินที่พี่อ้อยโอนมาให้โดยเสน่หาต่อมาเปลี่ยนเป็นอ้างว่ากู้ยืมเพื่อการลงทุนเบี่ยงเบนประเด็นให้เป็นคดีแพ่ง ซึ่งในรายการวันนี้นายปานเทพเปิดเผยหลักฐานว่าไม่ใช่การให้โดยเสน่หาหรือการให้ยืมเพื่อการลงทุนอย่างแน่นอน ทางฝ่ายทนายตั้มอ้างว่ามีแชทเป็นหลักฐานว่าพี่อ้อยได้ให้เงินทนายตั้มมาลงทุนแต่นายปานเทพโต้แย้งว่าในความเป็นจริงแชทดังกล่าวเป็นการพูดคุยระหว่างทนายตั้มกับพี่น้อยซึ่งเป็นเลขาของพี่อ้อยโดยทนายตั้มร้องขอให้พี่น้อยไปเจรจากับพี่อ้อยอีกชั้นหนึ่งแสดงว่าพี่อ้อยยังไม่เห็นด้วย นายปานเทพบอกว่าแชทดังกล่าวเกิดขึ้นวันที่ 28 29 และ 30 มกราคม 2566 แต่หลังจากนั้นพี่อ้อยได้ตกลงตามนั้นหรือไม่และหากเป็นการให้กู้ยืมตามที่อ้างทนายตั้มในฐานะทนายความที่รู้กฎหมายต้องทำสัญญากู้ยืมให้ชัดเจนแต่กลับไม่ทำสัญญากู้แสดงว่าไม่ใช่การกู้ยืม รวมทั้งบอกเป็นการลงทุนก็ต้องมีหลักฐานการจดทะเบียนหุ้นส่วนโดยอ้างว่าเป็นการลงทุนตามแชทระบุว่าจะลงทุนทำแอปพลิเคชันหวยออนไลน์โดยทนายตั้มอวดอ้างว่าตนเองมีเส้นสายรับทำสัมปทานหวยออนไลน์ได้
นายปานเทพบอกว่าหลังจากมีแชทดังกล่าวพี่อ้อยได้เดินทางจากฝรั่งเศสมาไทยช่วง 2-8 กุมภาพันธ์ 2567 เพื่อเซ็นสัญญากับบริษัททำแอปพลิเคชันหวยออนไลน์โดยในรายการนายปานเทพเปิดเผยภาพของสัญญาทำขึ้นระหว่างบริษัททำแอปพลิเคชันกับพี่อ้อยในฐานะผู้ว่าจ้างลงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 แต่เซ็นจริง 5 กุมภาพันธ์ 2566 แสดงว่าทรัพย์สินนี้เป็นของพี่อ้อยไม่ใช่ของทนายตั้มและเงินลงทุนก็เป็นของพี่อ้อยไม่ใช่ของทนายตั้มดังนั้นที่บอกว่าเป็นการให้ทนายตั้มกู้ยืมเงินเพื่อมาลงทุนจึงเป็นเรื่องเท็จทั้งสิ้น นายปานเทพบอกว่าข้อสำคัญสัญญานี้ทำการปรับปรุงแก้ไขโดยสำนักงานทนายความสิทธาลอเฟิร์มของทนายตั้มเองรวมทั้งสัญญาดังกล่าวระบุด้วยว่าพี่อ้อยตกลงว่าจ้างในราคา2ล้านยูโรตรงตามจำนวนเงินที่โอนให้ทนายตั้มและไม่ใช่สัญญาที่ทำให้มาเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีการโอนเงินจากต่างประเทศตามที่ฝ่ายทนายตั้มอ้างเพราะเงินดังกล่าวเป็นเงินของพี่อ้อยเองสามารถโอนเงินมาประเทศไทยได้โดยไม่ต้องเสียภาษีจ่ายเพียงแค่ค่าธรรมเนียมที่ผ่านมาพี่อ้อยก็เคยโอนเงินมาไทยหลายครั้งโดยไม่ต้องเสียภาษีบางครั้งโอนถึง3ล้านยูโร ทั้งนี้พี่อ้อยโอนเงิน2ล้านยูโรให้ทนายตั้มเมื่อวันที่16กุมภาพันธ์ 2566 เพราะทนายตั้มอ้างว่าเขาจะเป็นคนดำเนินการเป็นคนติดต่อบริษัททำแอปและติดต่อพี่อ้อยโดยไม่ให้ทั้งสองฝ่ายมาเจอกันโดยตรงซึ่งฝ่ายพี่อ้อยหลงเชื่อว่าจะมีการเดินหน้าทำสลากออนไลน์จึงโอนเงินให้ กรณีแบบนี้เรียกว่าเป็นการกู้ยืมเงินได้หรือเปล่าถือว่าเป็นให้โดยเสน่หาหรือไม่หรือจะเรียกว่าล่อลวงตั้งแต่แรกเพื่อให้ได้ทรัพย์มาเป็นของตัวเองเพราะอ้างในไลน์ตลอดว่าทำสลากออนไลน์แต่ได้เงินมาเสร็จหลังจากนั้นถอนเงินไปซื้อบ้านด้วยเงินสดแล้วมันจะสลากออนไลน์ตรงไหนลงทุนตรงไหนแสดงว่าเรื่องเหล่านี้เป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกพี่อ้อย นายปานเทพบอกว่าหลังจากนั้นเมื่อบริษัททำแอปไม่ได้เงินก็มีการทวงถามทนายตั้มบอกว่าพี่อ้อยยกเลิกสัญญาแล้วซึ่งในความเป็นจริงพี่อ้อยยังไม่ได้ยกเลิกแต่เมื่อบริษัทไม่รู้ว่ามีการจ่ายเงินมาแล้วก็เลยยุติสัญญานี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมถึงไม่ได้ทำหวยออนไลน์ นายปานเทพบอกว่าหลังจากทนายตั้มได้เงินก้อนนี้แล้ว 22 มีนาคม 2566 ก็เอาเงินก้อนนี้ไปซื้อบ้านราคา 43 ล้านบาทขณะที่ถูกอายัดแล้วโดยเปลี่ยนสัญญาจากการซื้อผ่อนเป็นการซื้อเงินสดหลังจากได้เงินจากพี่อ้อยมาซึ่งถ้าทำกันถึงขนาดนี้จะถือว่าเป็นการให้เงินมาลงทุนหรือให้โดยเสน่หาได้หรือไม่ นายปานเทพบอกว่าหลังจากทนายตั้มได้รับเงินไปแล้วจนใกล้ปลายปี 2566 ทนายตั้มเริ่มคิดเรื่องภาษีจากเงิน 71 ล้านบาทจึงเจรจากับบริษัทผู้ผลิตแอปว่าขอเอาเงินผ่านสัก 70 ล้านบาทได้ไหมแต่ไม่มีความคืบหน้าจนวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 ใกล้ถึงรอบวงจ่ายภาษีทนายตั้มเสนอว่าจะเอาเงินผ่านโดยไม่บอกว่าเป็นสัญญาเดิมแบ่งเป็น 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 30 ล้าน ครั้งที่ 2 30 ล้าน และครั้งที่ 31 ล้านบาท และจะจ่ายให้ค่าตอบแทน 10 ล้านบาท บริษัทผู้ผลิตแอปเห็นว่ายอดใกล้ 71 ล้านบาท สงสัยจะฟอกเงิน จึงปฏิเสธไป ซึ่งมีหลักฐานเป็นบทสนทนา นอกจากนั้นทนายตั้มได้พยายามหาทางออกให้ตัวเองด้วยการอ้างว่าตนเองได้ว่าจ้างให้อีกบริษัททำแพลตฟอร์มหวยออนไลน์อีกตัวชื่อนาคีเหมือนกับแอปของบริษัทเดิมแต่มีโลโก้สีเขียวและบอกให้บริษัทนี้ส่งแอปนาคีสีเขียวให้พี่อ้อยแต่บริษัทปฏิเสธเพราะเป็นแอปของบริษัทอื่นถ้าส่งให้พี่อ้อยก็เท่ากับหลอกพี่อ้อยจึงไม่ทำตาม ส่วนกรณีฝ่ายทนายตั้มพยายามอ้างว่านางปฏิตาเบี้ยบังเกิดภรรยาของทนายตั้มไม่รู้เรื่องเงิน71ล้านบาทเป็นแค่คนรับเงินมาซื้อบ้านไม่รู้ที่มาที่ไปเพื่อจะยื่นขอประกันตัวนั้นนายปานเทพบอกว่าไม่จริงเพราะตำรวจรู้อยู่แล้วว่ามีข้อมูลการใช้โทรศัพท์และแชทไลน์ทั้งหมดนางปฏิตาอยู่ในคณะทำงานเรื่องหวยออนไลน์และรับทราบโดยตลอด นอกจากนี้นายปานเทพยังเปิดเผยถึงกรณีการว่าจ้างออกแบบทำโรงแรม9ล้านบาทซึ่งทนายตั้มรับเงินจากพี่อ้อยไป9ล้านบาท แต่มีการเปลี่ยนบริษัทออกแบบเป็นบริษัทอื่นซึ่งคิดราคา 3.5 ล้านบาทและทนายตั้มเอาเงินส่วนต่างนั้นไว้กับตัวเอง ส่วนกรณีซื้อรถเบนซ์ G400D ทางทนายตั้มให้บริษัทผู้จำหน่ายออกใบเสร็จให้2ใบโดยใบเสร็จที่จ่ายจริงระบุราคา 11.4 ล้านบาทและให้ออกใบเสร็จอีกใบราคา 12.9 ล้านบาทเอาไปหลอกพี่อ้อยโอนเงินให้เพื่อกินส่วนต่างไป 1.5 ล้านบาทซึ่งวิธีการเช่นนี้ไม่ถือว่าเป็นการให้ค่านายหน้าอย่างแน่นอน สำหรับกรณีล่าสุดคือคดีหลอกเอาเงินพี่อ้อย 39 ล้านบาทซึ่งนุและสารินีคนสนิทของทนายตั้มเพิ่งถูกจับนายปานเทพยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานเชื่อมโยงกับทนายตั้มอย่างแน่นอนโดยทนายตั้มเป็นคนโทรประสานให้มี่ซึ่งเคยทำงานธนาคารให้ช่วยประสานงานกับธนาคารเพื่อให้นุเบิกเงินสด 39 ล้านบาทออกมาทั้งยังกำชับว่าให้เอาแต่แบงค์ใหม่ๆด้วย ซึ่งคดีนี้ยังมีหลักฐานมัดทนายตั้มที่ชัดเจนยิ่งกว่านี้ แต่ขอไม่เปิดเผยเพื่อไม่ให้กระทบต่อรูปคดี